อืม
รัฐบาลอย่ามาบอกนะว่า ผมมีโครงการคนละครึ่งเยียวยาไง
อือฮึ
แต่คิดให้ชัดๆนะคุณศักดิ์ชัย ถ้าผมไม่มีต้นทุนอยู่ในกระเป๋าผมไม่ได้แดกเงินของรัฐบาล ผู้ใหญ่
<laughs> ไม่ไล่คนละครึ่งเนี่ยนะคุณสุปันมันก็ย้อนแย้งกับมาตรการล็อกดาวน์ เพราะว่าคุณให้สิทธิ์ไปใช้คนละครึ่งได้วันหนึ่ง150
อ่า
บาท
อ่า
แล้วก็มาเอามาเติมบวกบวกกันก็คือสักวันหนึ่งไม่เกิน300คุณจะไปซื้ออะไรมากกว่านั้นก็ไม่ได้คุณก็ต้องออกไปทุกวันไปซื้อทุกวันไปคนละครึ่งทุกวันทุกวันนั้นบอกว่าล็อกดาวน์เออ
อ่า ครับ อ่า ใช่ ใช่ นี่ไงผมนึงบอกว่าถ้าคุณไม่มีตังค์อยู่ในกระเป๋าอย่าคิดว่าคุณจะได้แดกเงินรัฐบาลสองคุณยังออกไปเสี่ยงเชื้อแล้วผมมี
ฮะ ต้องมี เออ
ใช้ได้วันละไม่เกิน300 บาทผมต้องมี150เพื่อที่จะไปห้างเหรอ
ใช่ เออ
ค่าแท็กซี่ก็หมดแล้ว
อ่าฮะ
ไปยืนอยู่หน้าประตูห้าง
ครับ เออเออ
ดูก็ดู แบบดูตาเขาอะ
ขออนุญาตเสริมคนละครึ่งนิดนึงครับ
ครับผม
เดี๋ยวครับ
เอาครับพี่ทวี
นะ
คุณสุปันเปิดมาสนใจมากคือเห็นด้วย
ครับพี่ทวี
ครับ
อย่างมากคนละครึ่งเนี่ยถือว่า เป็นโครงการที่แย่มาก เพราะอะไรครับ
ยุให้คนต้องออกจากบ้านไง
เพราะคนผมเคยได้ยินชาวบ้านบ่น
ล้วงเงินในกระเป๋าด้วย
คือชาวบ้านเขาบ่นกันว่าเขาไม่มีเงินที่จะไปเป็นก้นถุงในการที่จะไป
ครับ
อ่า
ใช้เงินรัฐเนี่ย
อ่า
อ่า
อันนี้คือปัญหากลาย
ครับ
อ่า
อืม
ว่าคนละครึ่งเนี่ยคนที่ได้คือคนชั้นกลางที่พอจะ
ครับ
นะฮะ
มีเงินไปรวมกับรัฐนะฮะ
ครับอืม
แล้วมาตรการของรัฐบาลส่วนหนึ่งเป็นการส่งเสริมให้เกิดคลัสเตอร์จำได้ไหมครับที่ไปทำบัตรลงทะเบียนใช้กรุงไทยต่อแถวกันเป็นกิโล
อ่า ครับ
อยู่กันเป็นพันๆคนอย่างเงี้ยก็เป็น
ครับ
ครับ
อ่าฮะ
โครงการของรัฐหรือ
อ่า
อืม
โครงการเที่ยวด้วยกันอย่างเงี้ยนะ
อืม
อ่า
ล็อกดาวน์แต่ฝั่งของอีกพรรคนึงที่ดูแลเรื่องท่อง
ฮะ
อ่า
เที่ยวเนี่ย ก็
เออ
ส่งเสริมให้ไปเที่ยวด้วยกันอะไร
ชวนไปเที่ยว
อ่า
เออ
ต่างๆนี้ คือปัญหาของรัฐบาลเนี่ยย้อนแย้งมากในการออก
ครับ อืม
ครับ
มาตรการ
อ่าฮะ
ระหว่างอยู่ล็อกดาวน์ให้อยู่กับบ้านแต่ว่า
อืม
อ่าฮะ
ไอ้ด้านนึงก็ส่งเสริมให้ออกไป นะ
ครับ
อันนี้เรื่อง150เรื่องของคนละครึ่งเนี่ยทุกคนคงประสบมันต้องออกทุกวันทั้งนั้นก็ไม่ได้ใช้เงิน
ก็ ครับ อ่า
อ่าฮะ
อะไรต่างพวกนี้นะฮะ
ครับ
ซึ่งอันนี้น่าสนใจมากว่ารัฐบาลกลับไม่ทบทวน
อือฮะ
แล้วก็มีแอปต่างๆเยอะแยะไปหมดเนี่ยต้องทบทวนแล้วนะฮะ
เออ อ่าฮะ
ซึ่งนี่เอกชนเริ่ม
ครับ
ครับ
บ่นแล้วเริ่มจะขอพบรัฐบาลแล้วว่าจะขอให้เหลือแอปให้น้อยสุดหรือเหลือให้เหลือแอปเดียวอะไรต่างๆ
เออ
อ่า
เนี่ย
อ่าฮะเออ
ผมขอเสริมเล็กนิดนึงซึ่งผมก็คิด
กับ
ครับ
ไว้แล้วผมก็ชอบมากวิธีคิดคือตรงที่ผมคิดไว้เหมือนกันคือว่า ร้านอาหารเนี่ยอย่างสวนอาหารทำไมเปิดไม่ได้ก็นั่งอยู่ในสวนอาหารเนี่ย
อืม
อืม
นะฮะ
ครับ
อาจจะปิดผับปิดบาร์นะฮะ
เออ
อ่า
แล้วรัฐ support ไปเพราะว่านั่นอาจจะเป็น
เออ
พาหะได้แต่ร้านอาหารที่โล่งๆโดย
อืม
ครับ
เฉพาะต่างจังหวัดเนี่ย ร้านอาหารที่กว้างเป็นไร่ๆอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
ครับ
นะฮะมีสัก 20 โต๊ะ30
อืม
โต๊ะอะไรเงี้ยสมมตินะแล้วก็เพื่อ
อืมฮึ
อ่า
เขาจะเลี้ยงคนงาน
อ่า
อืม
เพื่อดูแลคนงานมันมีเยอะมากที่ร้านอาหารผมถามว่า
ครับ
ครับ
ปิดร้านอาหารในห้างหรือปิดร้านอาหารทั่วไป ร้านอาหารตามข้างทางเนี่ยนะ
อืม อืม
ร้านอาหารทั่วไปหรือร้านอาหารในห้างนี่เนี่ยแต่ทำไมไม่ปิดร้านสะดวกซื้อ
อืม อ่าฮะ
นะฮะห้องเล็กๆมีแอร์อยู่แล้วก็มีคนติดนะครับไม่ใช่ไม่มี
ครับ เออ ครับ อากาศปิดอากาศปิดด้วย
นะ เราปิดห้างแต่ทำไมว่าแล้วห้างกับโรงพยาบาลมันต่างตรงไหนอ่ะ
อือฮึ
มัน
ครับ
ผม
นะฮะ
เคยเถียงกับคนในหมู่บ้านผมอะ
ฮะ
เขาบอกแล้วทำไมต้องไปถึงตลาดสด ทำไมไม่เป็นขออนุญาตนะ
อ่าฮะ ฮะ
ทำไมไม่ไปเซเว่นหน้าปากซอย
ครับอืม
ผมบอกเซเว่นหน้าปากซอยมีกี่ตารางวา
อือฮึ
อืม
ครับ
คนปริมาณคนเข้าไปเนี่ยเดินเข้าเดินออกตลอด
เออ ครับ อือฮึ
แอร์ด้วย
อืม
ผมถามแล้วทำไมต้องไปเซเว่นเขาบอกก็ในนั้นมีหมดไงคุณไปมาแค่คุณไปซื้อมาคุณมาเวฟก็ได้กินแล้ว
อือฮึ ฮะ ครับ
ผมก็เลยบอกเอ๊ะเซเว่นไม่มีคนละครึ่ง
อ่าฮะเออ
<laughs> เซเว่นไม่มีคนละครึ่ง
ไม่มี
แล้วเขาบอกแล้วคุณใช้คนละครึ่งเหรอเขาบอกเปล่าผมถามถึงคนที่ผมถามเผื่อคนที่ใช้คนละครึ่ง
อ่าฮะ
ก็โอละเวงไปหมดก็กล้าหาว่าผมกวนใช่ไหมผมก็เป็นพี่ทวี
เออ เออ
ไอ้เหล่านี้คุณให้เปิดอ่ะแล้วมันเป็นข้อที่เขามาโจมตีรัฐแต่ตลาดนัดอ่ะ
เออ อ่าฮะ
ผมแยกเลยนะตลาดสดกับตลาดนัดตลาดนัดคุณไม่เปิดทำไมผมเรียกร้องตลาดนัดเปิดเพราะมันเป็นตลาดที่ขายของจิปาถะไง
อ่าฮะ
แล้วคุณสัจชัยพี่ทวีท่านผู้ชมตลาดนัดนี่แหละมันเป็นแหล่งกระจายสินค้าของวิสาหกิจชุมชน
อือฮึ อืม อือฮึ
ถ้ามันมีการขายได้ใช่ไหม
อืม
มันก็เกิดเรื่องของธุรกิจมันก็เดินไปได้มันเมื่อมันขายได้ใช่ไหมมันก็มีการสั่งสินค้าเมื่อมีการสั่งสินค้ามันก็มีการผลิตเมื่อมีการผลิตก็มีการจ้างไง
อืม
มีการจ้างงานไง
อืมอืมอืม ครับอ่าฮะ
เฮ้ยไอ้เรื่องแบบนี้ทำไมไม่คิดกันนะที่จะแบ่งเบาเอามีเรื่องตลกอย่างที่ว่านั่น
เออ
วันนี้ แวะห้างสรรพสินค้าใหญ่ชานพระนครบ้านผม
อืม ฮะ
ก็ ไปก็ ผมก็ทันบนปิดไว้ ทุกทีเวลาเราซื้อของซื้ออะไรเนี่ยใช่ไหมเราก็จะเข็นรถออกมาแล้วก็ขึ้นแท็กซี่ได้เลย
อืม อือฮึ
เฮ้ยแท็กซี่ก็จอดอยู่เฮ้ยทำไมประตูมันปิด
อืม
แม่เข้าก็ต้องลงบันไดเลื่อนเข้าข้างล่าง
อืมอืม
เราก็ไปถามพี่รปภว่าพี่ครับ ถ้าผมซื้อของเสร็จเนี่ยใส่รถเข็นมาแล้วผมจะออกประตูทางไหนได้บ้างครับ
อือฮึ
ออกได้หมดแหละตรงไหนมีประตูออกได้หมดแหละ
อืม ครับ
ก็บอกครับพี่แต่ประตูข้างบนมันปิด
อ่าฮะ
ก็แล้วคุณจะไปออกมาทำไมข้างบนคุณไปออกประตู4ประตู5ก็ได้
อ่าฮะ
ผมก็เลยพี่ครับผมถามพี่ว่า ผมซื้อของใส่รถเข็นมาเนี่ย
อืม
ประตูข้างบนมันปิดปกติประตูข้างบนเนี่ยมันจะเทียบกับแท็กซี่เลย แล้วผมจะออกทางไหนได้ก็บอกออกทางไหนก็ได้ประตู4ประตู5ประตูลานจอดรถก็ออกได้
อืม
ผมก็ไม่เป็นไรพี่ผมไม่รบกวน
อืม อ่าฮะ
ผมก็ยังไม่ไปซื้อของนะ
ครับ อืม
ผมก็เลยเดินเลยปิดประตูนึงนะ
ฮะ
ปรากฏประตูนั้นก็ออกไม่ได้ประตูนั้นต้องวนออกประตูเก่าอ่ะ แล้วคุณศักดิ์ชัยคิดดูอะถ้าคนไม่มีรถประจำไม่มีรถส่วนตัวนะไม่ไปจอดลานจอดรถอะเป็นแบบพวกผมอะ
อ่าฮะ อืม ใช่ใช่
ใช่ไหม แล้วผมจะต้องซื้อใส่รถของแล้วเข็นมาแล้วก็มาจอดตรงตีนบันไดเลื่อนนะแล้วก็ต้องหิ้วของขึ้นบันไดเลื่อนเพื่อจะเดินมาใส่ท้ายรถแท็กซี่เนี่ย
เออ อ่าฮะ อืม
มันใช่เรื่องไหมอ่ะ
อ่าเออ
ทำไมเราไม่เปิดร้านพวกนี้นะครับ
ครับ
ตลาดสดตลาดนัด
อืม
แล้วที่สำคัญนะ
อืม
ที่ผมย้ำเลยนะ รัฐบาลต้อง สร้างเงื่อนไข ให้เกิดการซื้อและการผลิตในระดับล่าง
อืม อืม ครับ
เพื่อให้เงินมันหมุนเวียนแล้วมันก็ลดภาระของการอุดหนุนของรัฐบาลอย่าไปบอกว่าเอ้ย
เออ อืม
คนละครึ่งคนละครึ่งเราก็แฉให้เห็นแล้ว
อืม
บางทีคนที่คิดคนละครึ่งไม่ได้คิดแบบเรานะคุณศักดิ์ชัย
ครับ
คิดว่าเอาเงินไปให้
อ่าฮะ ใช่
3,000 แต่ผมก็ย้ำแบบหยาบๆภาษาที่โกปากซอยผมถ้ากูไม่มี
เออ
3,000 อยู่ในกระเป๋ากูก็ไม่ได้แดก 3,000 ของมึง
เออ
แล้วแถมดึงกูออกไปเสี่ยงทุกวันด้วย
ก็เอา เอาทุนไปต่อ
ผมเรียกต่อทุนวันนั้นผมเขียนบทความใน
อ่าฮะ ครับ
Facebook ก็บอกว่าใช้เพื่อนก็บอกว่าเดี๋ยวนี้ใช้คำดีจังนะโครงการต่อยอด
อ่าฮะ
อย่างนี้อยากจะด่า
<laughs>
เนี่ยมันชี้ให้เห็นเลยนะว่าเฮ้ยมันมีปัญหาอยู่จริง
อ่าฮะ
เพียงแต่รัฐเนี่ยจะยอมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนหรือเปล่า
อืมอือฮึ
ใช่ไหมฮะถ้าคุณจะฟังแต่กลไกข้าราชการที่ห้อมล้อมเนี่ย
ครับ
คุณก็จะได้ฟังแต่สิ่งเหล่านั้นนะผมเคยเรียกร้องในที่สาธารณะเลย
อือฮึ
ว่าผู้นำเนี่ยต้องแหกวงล้อมของคำสรรเสริญป้อยอ
อือฮึ
วงล้อมที่ต้องการพูดในสิ่งที่คุณอยากฟังนั่นคือคำชื่นชมออกมาแล้วคุณเห็นความทุกข์ร้อนของประชาชน
ครับ อืม
สรุปท้ายผมบอกเลยนะศบคณวันนี้
อืม
นะครับ
อือฮึ
ต้องบอกว่าศบคต้องยอมรับศบคทำไมบอกไม่ได้รัฐบาลก็ศบคคือรัฐบาลตอนนี้ที่จะแก้ปัญหาโควิดเนี่ย
อือฮึอือฮึ ครับ
ต้องยอมรับว่าล้มเหลวในการจัดการทุกๆด้าน
อือฮึ
อันนี้ด้วยความเคารพจริงๆถ้าใครบอกสุปัน
อืม อืม
เอาข่าวปลอมมาผมก็จะบอกว่าผมจะนั่งบอกให้ดูว่ามันล้มเหลวตรงไหน
อ่าฮะ
ทั้งเรื่องของการควบคุม พื้นที่
อือฮึ
การควบคุมการแพร่ระบาด
อืม
การควบคุมการแพร่ระบาดและการรักษาโรค
อืม
มาตรการการเยียวยา
ครับ
มาตรการทางการปกครองพี่อย่างพี่ทวียกมา ก็เห็นชัดอะผมเองผมก็ยังงงๆว่ามันไปได้ยังไงวะ
อืม อือฮึ อืม
เพื่อนบอกมีมึงอยู่คนเดียวนั่นแหละที่ไม่ไปไหนมึงไปเคารพเขากูก็ขับรถไปกลับก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย ผมก็แล้วมันไปได้ไงวะ
ใช่ เออฮะเออ ด่านเดินไม่มีนะด่านเดินไม่มี ด่านเดินไม่มีไม่มี
แล้วอย่างคุณศักดิ์ชัยว่าชาวบ้านทะเลาะทะลุกันไปหมดเอาญาติจัดงาน
ครับ
ไปไม่ได้เราบอกให้ไปไม่ได้พื้นที่สีแดงออกไปก็ต้องกักตัว 14 วันที่นู่นแล้วกลับเข้ามาอีก14
เออ
วัน
เออ
ก็มีแต่มึงนั่นแหละ
ฮะ
คนอื่นเขาออกมาเนี่ยเต็ม
เออ
ใช่ไหมผมว่าแล้วมันยังไงอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วยิ่งมาตรการการป้องกันมันไม่มีมันไม่เข้มเนี่ย
มันถึงได้ ใช่ใช่
การตรวจค้นหาผู้ป่วยมันก็ไม่ชัดเนี่ยวัคซีนก็ไม่มีเนี่ย
อืม
แล้ว วัคซีนผมเห็นก็เถียงกันนะวัคซีนนะ
ฮะ ครับ
ไฟเซอร์ทางนู้นทางนี้ตอนนี้บอกว่าเพิ่งแถลงข่าวใช่ไหม
เออ
ว่าเซ็นสัญญาสั่งซื้อไฟเซอร์ใช่ไหม
อืม ครับ
ผมเก็บแล้วข่าวเนี้ยเก็บไว้แล้ว
อืมอืมอ่าฮะ
ว่าจะมาเมื่อไหร่เดี๋ยวพอแต่มานั้นเดี๋ยวทวงเลย
<laughs> ครับ
แล้วก็ที่นะผมขอเถอะผม อันนี้ร้องขอหน่อย
ฮะ
อย่าเพิ่งพูดถึงเข็ม3หรือเข็ม2
เออฮะ
อาจจะเรียกร้องและขอเยอะไปหน่อย
อืม ครับ
คนที่ไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์หรือบุคลากรด่านหน้านะ
อืม
อย่าเพิ่งพูดถึงเข็ม2และเข็ม3
อืม
ตอนเนี้ยถ้าเราเฉลี่ยความเสี่ยงเท่ากันและสร้างภูมิคุ้มกันที่กล้าไปด้วยกันนะ
อืม
เอาเข็ม1นั้นทั่วก่อน
อืม ครับ
แล้วไป2
อืม
ถ้าไอ้บางคนผมเห็นมันไม่อายหรอกมันไปฉีดเข็ม3นะไปนู่นนี่นั่นเนี่ยทั้งที่สถานะก็ไม่ได้เสี่ยงอะไรนึกถึงจิตใจคนที่เขายังไม่ได้สักเข็มนึงเลย
อืม <laughs>
มันมีอยู่จริงๆคุณศักดิ์ชัยพี่ทวีท่านผู้ชมบางคนไม่ได้สักเข็มนึงเลยมันมีอยู่จริงๆ
อ่าฮะ เออ วันนี้ผมเพิ่งพาลูกสาวไปเข็มไปฉีดเข็มที่หนึ่งแล้วก็ ไม่มีนัดหมายว่าเข็มที่สองต้องมาฉีดเมื่อไหร่ คือปล่อยเป็นช่องว่างเอาไว้เข็มที่สอง ไม่บอกว่าต้องมาฉีดเข็มสองเมื่อไหร่
เนี่ยผมขอแวะเข้าไปการเมืองหน่อยนึง
อือฮะ อือฮะ
รู้กันหรือยัง
ครับ
ทำไมลุกลี้ลุกลนเพื่อเรื่องพรกนิรโทษกรรม
เออ เออ
กรณีวัคซีนเนี่ยความผิดมันสำเร็จ
อ๋อ ครับอืมอืม
ผมทิ้งไว้คิดแค่นี้แล้วกัน
ครับ